อยากให้ลูกได้ใช้ไทนี่โนสเพราะว่าสะอาดปลอดภัยต่อลูกน้อยมากครับให้ลูกได้ใช้เพราะว่าของเขาดีจริง ทั้งสเปรย์น้ำเกลือแล้วก็ทิชชู่เปียกน้ำเกลือนะคะสะอาดอ่อนโยนปลอดภัยต่อลูกเป็นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กนะคะเนาะตัวนี้ใช้ได้กับลูกนะคะที่อายุ 1 เดือนขึ้นไปทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือทิชชู่เปียกนะคะของแบรนด์ Tiny Note เองอะค่ะจะเป็นแบบสูตรน้ำเกลืออ่อนโยนปลอดภัย หลักๆจะมีอยู่ 2 สีด้วยกันนะคะคุณแม่ขานั่นก็คือสีขาว สีขาวก็จะมีหลากหลาย packaging นะจะมีตั้งแต่สีขาวนี้ สีขาวแบบนี้ที่เป็นแท็บๆเทปลอก แล้วก็สีขาวที่เป็นแบบฝาปิดแข็ง ถ้าเป็น feel นี้ขาวแบบนี้นะคะเนาะอันนี้นะคะเนาะไม่มีกลิ่นสามารถใช้ได้กับ baby ทารกแรกเกิดแวแวมาใช้ได้เลย เช็ดรอบดวงตา เช็ดรอบรูจมูกเช็ดรอบปากซอกคอซอกรักแร้ซอกขาหนีบอะไรพวกนี้ค่ะ เช็ดได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสีม่วง อันนี้ก็จะแบบมีกลิ่นองุ่นแบบเบาๆ ใช้แล้วคือแบบฟินละมุนมาก happy สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเช็ดไปก็คือแบบไอ้นะคะน้องกลิ่นละมุนจริง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเธอต้องลองนะคะ อย่าหาว่าฉันแบบว่า พูดเพ้อไปจริงค่ะ ฉันยังฟินเลยนะคะ อันนี้ก็แนะนำใช้ที่ลูกอายุ 3 เดือนขึ้นไปนะคะ คุณแม่ขา